คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
โรงเรียนบ้านห่องคำ เครือข่ายสถานศึกษา นาสวง นาเจริญ ป่าโมง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 ตั้งเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2497 โดยมีศึกษาธิการอำเภอเดชอุดมมาทำพิธีเปิด และทางจังหวัดได้แต่งตั้งนายจรัส จินดาวัน ครูโรงเรียนบ้านโนนค้อ มาดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โดยใช้ศาลาวัดเป็นที่เรียนหนังสือ และมีครูอยู่คนเดียว รับผิดชอบการจัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีอาคารถาวรสามหลัง อาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลัง นักเรียนทั้งหมด 83 คน มีครูสี่คน อัตราจ้างหนึ่งคน โดยมีนายธีรศักดิ์ ปทุมราช ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านห่องคำบริหารแบบเน้นคุณภาพผู้เรียน โดยยึดตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นฐานในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จากการดำเนินงานด้านการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านห่องคำ โดยเน้นที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเฉพาะการแก้ปัญหาการขาดแคลนครู ขาดแคลนงบประมาณ ทางโรงเรียนได้สร้างนวัตกรรมในการแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งเป็นรูปแบบการสอนใหม่ที่เรียกว่า นาเจริญโมเดล เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวม ซึ่งมีทั้งหมด 3 โรงเรียน คือโรงเรียนบ้านหนองบัวแดง โรงเรียนบ้านห่องคำ และโรงเรียนบ้านโนนจิกที่เป็นศูนย์นาเจริญโมเดล จากผลการดำเนินงานทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยของนักเรียนสูงกว่าคะแนนของเขตพื้นที่การศึกษา และคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ในวิชาภาษาไทย วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี โดยเฉพาะวิชาภาษาไทย เป็นโรงเรียนเดียวที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งของเครือข่ายสถานศึกษานาส่วงนาเจริญป่าโมง ซึ่งมีทั้งหมด 15 โรงเรียน และคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศอีกด้วย อีกทั้งในโรงเรียนแห่งนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีความรู้ความสามารถที่รอนำการพัฒนาสู่ครูมืออาชีพ และสู่นานาชาติ ทั้งนี้สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือ การได้รับความร่วมมือร่วมใจจากบ้าน วัด โรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน ผู้นำในพื้นที่ ซึ่งจะทำให้โรงเรียนแห่งนี้มีความพร้อมในการบริหารจัดการทุกๆ ด้าน สามารถรวมพลังขับเคลื่อนงานให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างน่าประทับใจ เหนือสิ่งอื่นใด คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน พร้อมที่จะนำนโยบายของท่าน ดร. วิชัย แสงสี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 นำสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จของการบริหารจัดการที่โดดเด่นในหลายๆ ด้าน ความสำเร็จทั้งหลายเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะขับเคลื่อนไปพร้อมๆ กัน เพื่อจะก้าวเป็นองค์กรชั้นนำในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นไป ซึ่งภารกิจที่จะขับเคลื่อนต่อไปคือ การพัฒนาศักยภาพบุคลากรสู่ความเป็นมืออาชีพ โดยยึดวัฒนธรรมองค์กรเป็นฐาน พัฒนาเด็กทุกชั้นเรียนทุกคนให้อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น รวมทั้งการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ให้มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละ 4 และมีค่าเฉลี่ยทุกกลุ่มสาระไม่ต่ำกว่าร้อยละ 50 ในปีการศึกษา 2556 พร้อมทั้งสร้างความเข้มแข็งของผู้ปกครองท้องถิ่น ร่วมกันดูแลแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ พร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างมีคุณภาพ นี่คือความมุ่งมั่นที่จะพัฒนา ความมุ่งมั่นแห่งความก้าวหน้า ที่โรงเรียนบ้านห่องคำ เครือข่ายสถานศึกษา นาส่วงนาเจริญป่าโมง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน บุคลากรในโรงเรียน ผู้นำชุมชน บุคคลในพื้นที่จะต้องร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และจะต้องถูกเล่าขานเป็นแบบอย่างของการบริหารโรงเรียนขนาดเล็กต่อไปอีกนานแสนนาน
นั่งยองยออยู่บนต่อข้างหัวคันนาศอกข้างเข่ามือคีบกอกยา นั่นคือท่าประจำของพ่อ เครื่องแบบชาวนาเสื้อเปื้อนตมกางเกงมอซอ แต่ห่อหุ้มหัวใจพ่อ ให้อุ่นพอและท้อ บ่เป็น ทุกข์บ่เว้นเหนื่อยบ่เป็นยากเข็นบ่กลัวแบกทุนต่ำทำเพื่อครอบครัวความจนขั้วถอดหัวใจเส้น บ่มีปริญญาแต่สอนวิชาฝ่าความลำเค็ญ บ่เขียนให้อ่านแต่ทำให้เห็น ฝึกลูกเป็นคนจริง พอ ห้ามเพียงหนึ่งข้อ บอกลูกพ่ออย่าท้อเด้อ พ่อบอกคำนี้เสมอ เมื่อลูกเจอปัญหามาจอ จำไว้ในอกเป็นมรดกจากชีวิตพ่อ บ่มีสร้อยทองคล้องคอแต่มีคำห้ามท้อคล้องใจ ยังยิ้มให้อุ่นในใจลูกทุกเวลาเก็บภาพเก่าเล่าความเป็นมาปลอบใจลาให้ยังยิ้มได้ สืบทอดความทนถึงความจนยังหมุนรอบใจ วันหนึ่งถ้าเผลอร้องไห้จะรีบบอกใจ เราเป็นลูกพ่อ